ว้า เออ อันน่ะ เอ้ยยิ้มอารมณ์จ้าดิกะ
กาแฟไหมครับทุกคน
<laughs>
โอเคครับตอนนี้เรากำลังเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะออกเดินทางไป ลอโลเซนะฮะลอเซโล ตัวหมวกเขาอยู่ไหนอ่ะ
ของเต็มรถเลย หนาวแน่ๆนะ
หมวกอยู่นี่
เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม
ก็มากันสามคนนะฮะ คน
สมาชิก
ชาลิตูนะครับคุณเมธแล้วก็คุณเติร์กนะฮะ สามโคร
จากคลิปแล้วเนี่ยซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าครูเมธเองเนี่ยเดินทางจากที่ไหน ซึ่งตัวกับผมเองก็เป็นคนแม่เสรียงนะครับโดยแต่กำเนิดก็ได้ออกเดินทางจากเส้นหนึ่งหนึ่งเก้าสี่นะครับมุ่งตรงไปยังโรงเรียนบ้านทุ่งแพมนะครับแล้วก็ ผ่านห้วยทรายนะครับห้วยสิงห์แล้วก็บ้านแม่กองแปนะครับซึ่งจะเป็นทางตรงมุ่งไปยังถนนแม่สามแลบ นะครับผมแล้วซึ่งถึงแม่สามแลบแล้วเนี่ย เราเดินทางไปเนี่ยเราจะถึง ห้วยกองกาด นะครับแล้วก็เดินทางไปต่อครับเดินทางไปต่อจนถึงแยกครับผมเราจะเห็นแยกนะครับมันจะมีอยู่สองแยกก็คือแยกซ้ายเราจะไปทาง ห้วยแห้งนะครับแล้วก็แยกทางขวาจะขึ้นทางโรงเรียนกอมูเดอร์นะครับซึ่งสองทางเนี่ย เขาจะบอกว่าเอ้ยเส้นทางไหนที่เราอยากจะไปกันได้ ได้ง่ายนะครับซึ่งตัวผมเองก็เลือกทางฝั่งห้วยแห้งนะครับทางฝั่งยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับ ถ้าจะเดินทางไปฝั่งเส้นทางกอมูเดอร์สิบแปดกิโลเมตรเส้นทางฝั่งนี้อาจจะยากนิดนึงค่อนข้างจะยาก นะครับโดยตัวกับผมแล้วเนี่ยผมขับรถ ขับเครื่องสองล้อไปผมก็ ถ้าจะให้แนะนำไปฝั่งห้วยแห้งนะครับมันจะดีกว่านะครับยี่สิบสองกิโลจะอ้อมนิดนึงแต่เส้นทางจะดีกว่านะครับ เนาะ
เดี๋ยวฮันนอนที่นี่เนาะเนี่ยเต็นท์นอนนี่เลย กางกันสองเต็นท์เลย
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
นี่เลยเหรอ
เออตรงนี้เลย
ปะโท
กำมขนาด
เหรอ
เออ
โอเค ก็สภาพรถนะก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน
<laughs> ขับสองขึ้นมาถึง ก็ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วก็กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วว้าววิวสวยครับผม
คนก็สวย
ข้างบนนะ ใช่คนก็สวยเนี่ยเติร์กก็หล่อนะฮะ นี่คือเส้นทางที่เรา เอ้ เตอร์นี่ ตอนนี้พี่เติร์กพี่เติร์กคุณชัยเติร์ก กำลัง ล้างหม้อนะล้างหม้อ ดังไฟครับ ดังไฟภาษาเมือง ภาษาไทยแปลว่า ก่อไฟ
ตั้งไฟ
ก่อไฟ อืม
<laughs>
อืม
ตั้งไฟ
วิวดีมากทุกคน
ตั้งนี่เหรอพี่ไอเนี้ย
โน่นครับอื
เส้นขอบของ
มเรากำลังจะทำหมู
ซุกี้
ซุกี้หมูจุ่มกันนะครับ อืม วันนี้เราเอามีดลงอาคมด้วยนะครับต้องระวังนะมีดลงอาคม โอเค ดูกันเลย
คุณเมธชยันกำลังทำ
หมูนะฮะหมูหมูหมู อืม
หมูจุ่มนะครับ
หมูจุ่ม
นี่เราจะมีหมูหมักหนึ่งแล้วก็เป็นหมูสามชั้นที่ซื้อจากโลตัส
อืม อืม
แล้วเมื่อกี้เราก็ไปซื้อหมูของชาวบ้านนะคะ
ใช่ โลละสองร้อยถูกมากเลย
ถูกกว่าข้างล่างอีก
ถูกกว่าข้างล่างครับโลละสองร้อยครับผมทุกคน เนาะ
อืม
ที่ข้างล่างโลละเท่าไหร่นะตัว
สองร้อย สี่สิบกว่าบาท
อืม อืม
สองร้อยห้าสิบมั้งประมาณนั้น
อืม
ก็แพงกว่า
มันน่าจะเป็นหมู่บ้านเนาะ ไม่ใช่หมูหมู่บ้านหมู่บ้าน เนาะ
หมูบ้าน
อืมหมู่บ้าน
ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยง
อืม ถูก รสชาติดีเนื้อแน่น ไม่มีสารอาหารปลอดสารพิษ
เหรอ
จริง
เออ เชื่อ
เดี๋ยวทำการปิดฝา
ไม่ทัน
อืมอ่ะอืม
อืม คนนู้นทำทุกอย่างเลยครับ พี่เติร์กนะครับ
ไม่เห็นไม่ไม่เห็น
เห็นเห็นอยู่
อืม
ถ้าเรามากับเขาเราก็จะเบาแรงไปใช่ไหม <laughs> เพราะพี่เพราะพี่ทำเองเกือบทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
อืม
อ่า
และพี่ก็โสดด้วยนะครับทุกคน
อืม จีบได้ครับ
<laughs> จีบได้นะครับ <laughs>
มันจะมีท่าน้ำ
แน่ปุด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 แล้วครับท่านผู้ชม
นนดูในรีวิวจากหม้อของพี่เติร์กนะเพราะว่าของเราเกลี้ยง
อืม อืม อืมนี่เธอกินแล้ว
อืม
ความหิวของเรากลายเป็นแบบนี้
นี่อ่ะเธอถ่ายให้ฉันหน่อย ตอนนี้เราไม่มีช้อนนะครับเราก็เลยใช้ช้อนนี่นะครับดูทุกคน ดู
ช้อนตักน้ำจิ้ม ส่วนของผมใช้อันนี้ครับแก้วกับน้ำซุป
อ่า อืม
สวัสดียามเช้านะครับทุกคน นี่ ก่อไฟแล้วมืดๆครับ โน่นเห็นไหมฮะ ข้างล่างนั่นคือ ทะเลหมอกนะฮะ ตอนนี้หกโมงสี่สิบนะฮะ โอ้ สวยมาก นี่ ตรงนี้ก็เป็นมุมที่เรากางเต็นท์กันนะครับสองเต็นท์โดดๆครับผม ไม่มีใครเลยครับ เพราะว่าเราต้องการพื้นที่ส่วนตัว มาเที่ยวแบบนี้ต้องการพื้นที่ส่วนตัวอยู่ <laughs> นี่ครับหมอกข้างล่างครับผม นี่ทะเลหมอก ข้างล่างเนาะวิวสวยมาก ฝั่งโน้นนะฮะถ้าไปฝั่งโน้นอ่ะผมว่าวิวดีกว่า แล้วก็มันจะมี ข้างบนโน้นนะครับ ที่ขึ้นไปคนจะเต็มนะฮะข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีโซนข้างล่างฝั่งโน้นอีกนะครับเนาะจริงๆที่กางเต็นท์เยอะมากนะครับ ที่กางเต็นท์เยอะมาก แต่วันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะเป็นวันศุกร์แล้ว มันก็ มันก็มีคนแหละ แต่ตรงนี้มุมนี้จะไม่ค่อยมีคนนะ ผมก็เลยเลือกมุมนี้นะฮะ กางเต็นท์กันเนาะ กาแฟดริปนะครับ อุปกรณ์ไม่ได้เอามาใช้ทิชชู่กับอันนี้นะครับ ใช้ทิชชู่กับอันนี้รองนะครับโคตรเท่เลยครับเพื่อนออกแบบเห็นไหมครับ กาแฟดริปครับผม ใช้ทิชชู่รอง น้ำต้มเดือดจากกระป๋องเบียร์ฮะ <laughs> อ่ะ โอเค ดริปไงเดี๋ยวกูจับให้เนอะเดี๋ยวใส่น้ำก่อน มันร้อน
ลองดู
อืม ชู่จะทะลุไปปะ อ่ะลองดู อืม ค่อยๆหยอดไป นี่แปลงทิชชู่เป็นรูไหมล่ะตะกี้
ไม่ได้แปลงน่าจะซึมไปได้อยู่นะ ได้วะน่าซึมได้ ลองดู
เออได้อยู่ได้อยู่ ลงมาแล้วนะครับกาแฟดริปครับซึมลงมาแล้ว เยี่ยมเลย ไอ้ชลิตาฟินไหมฮะ ฟินที่สุดเลยใช่ไหม
อ่าดูวิวครับ เป็นไงบ้างฟินไหมเธอ
อืม
<laughs> เออ เริ่มสวยละ จุดบนก็มีนะข้างบนน่ะตรงนู้นฮะ โอ้สาวน้อย <laughs> สาวน้อยสาวน้อย จะเท่กันไปแล้ว
เออเหมือนนาขั้นบันไดแหละตรงนั้น
เออ เออแมน
น่าเล่นกันด้วยนะฟัง
อืม
ไม่
อะไรนะ
ถ่ายรูปกัน
โอเคได้ได้
ในชื่อ
อืม
<laughs>
ดูวิว เราไม่มีคาเมราสามหกศูนย์นะครับเราใช้มือวิวนะฮะ โอเค โอเค เก็บอุปกรณ์นะครับเก็บอุปกรณ์ทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวกลับแล้วนะครับกลับเข้าไปในตัวเมืองแล้วนะก็เอาว่าต้องจบทริปทริปยังไม่จบ จบ ตอนที่ไปล้างรถนะ โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
โอ้ปัดต๊อก
เป็นปูเลย
อืม
นี่
ถึงตรงไหนนะ ถึงตรงนี้กันเต๊
อืมจอดให้เขาเพราะว่าสาวๆเขาลง
ใช่
เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคนะ ครับผม
อืมให้เขาลงก่อน
นี่ใช่ไหม ลงไหนครับ
ลงนี่หน่อย ลงนี้ใช่ไหมครับ ครับผม ครับผม <laughs> อึ๊บครับผม